ต่อไป YouTube เบอร์ลาวสะเทือนนะครับผม YouTube เบอร์ลาวสะเทือนพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นหยังถึงว่าสะเทือนนะครับผมนะครับ หนึ่งเว้าจากใจครับผมจากการที่เนาะแต่ก่อนเนี่ยยอมรับเลยครับยูทูบเบอร์ลาวเฮานี่มีการ support นะครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับผมบ่หนึ่งกับหนึ่งในนั้นแหละครับพี่น้องทาง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อ่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในไทยนะครับต่างประเทศให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุน support อยู่เบื้องหลังนะครับผมต่อไปนี้นะครับผมการที่เพิ่นจะ support หรือการช่วยเหลือเนี่ยเพิ่นก็ต้องระมัดระวังขึ้นย่านเป็นคล้ายๆกับว่าณที่มีกระแสที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาก็มีกระแสในด้านลบๆกับยูทูบเบอร์ลาวหลายช่องนะครับพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าแต่ว่าการโกงเงินบ่การรับเงินช่วยเหลือไปแล้วบ่ฮอดมือผู้ช่วยเหลือบ่หรือว่าการโกงนั่นโกงนี่หลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องนี่แหละคือประเด็นนะครับผมจนเห็นใน YouTube เบอร์ลาวเนี่ยครับผมรุ่นใหม่ๆเนี่ย บ่ถือการสนับสนุนกันกันหลายนะครับผู้ยังได้สนับสนุนกันยังมีนะครับพี่น้อง เรื่องว่าจากใจนะครับเพราะหยัง การทำนะครับผมการทำถ้าเฮาบ่ซื่อสัตย์แน่นอนนะครับพี่น้องมันจะเฮ็ดให้ผลอ่าที่เฮาเฮ็ดออกไปเนี่ย อ่า ผลผลตอบรับก็บ่ดีนะครับพี่น้องแต่เฮาซื่อสัตย์กับการทำ YouTube กับการหากินบน YouTube เนี่ยไม่ได้กินอยู่บนหลังคนอื่นนะครับเฮากินโดยความเฮาซื่อสัตย์สุจริตนะครับพี่น้องแน่นอนล่ะครับอย่างเงี้ยมันก็จะดีทุกอย่างนะครับผมคือเรื่องได้ว่าตลอดนะครับพี่น้องว่า อ่า การใช้ชีวิตนะครับการทำ YouTube เนี่ยแน่นอนแหละครับผมเนาะทุกคนนะครับการทำ YouTube เนี่ยพี่น้องนะครับบ่ว่าจะบักหลาหนึ่งอีกเนี่ยก็เฮ็ด YouTube นี่ก็ยอดวิวแล้วครับพี่น้องหวังยอดวิวนะครับผมหวังให้คนดูเรานะครับแน่นอนคนสนับสนุนเราก็มีแต่ว่า เราก็ต้องหวังยอดวิวนะครับเพราะพ่อแม่แม่เขาก็ยังเอาเสมอนะครับพี่น้องบ่มีผู้ใดนะครับทำ YouTube เพื่อไปหวังยอดวิวทุกคนนะครับผมทำ YouTube เพื่อต้องการยอดวิวนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ยอดวิวเป็นสิ่งสำคัญครับพี่น้องเพราะหยังนะครับเพราะว่ายอดวิวเนี่ยมันมันก่อให้เฮามีรายได้รายรับจาก YouTube นะครับพี่น้องถ้าเฮาบ่มียอดวิวรายรับเฮาก็จะบ่มีครับพี่น้องเป็นหยังนะครับเป็นหยังถึงยูทูบเบอร์นะครับถึงพากันสร้างกระแส ด้านใดก็สร้างพี่น้องที่เอากระแสออกมาลงนะครับบ่ว่าแต่หนึ่งในนั้นกับเบาหนึ่งนะครับก็เฮ็ดคือกันครับพี่น้องกับการที่ดึงกระแสอะไรที่เพื่อจะให้คนดูนะครับผมแน่นอนนะครับแต่ น่าจะมีสักกี่คนที่จริงใจกับการทำนะครับหรือว่าแค่ดึงยอดวิวซื่อๆบอหรือว่าบางคนอาจจะทำกระแสตรงนั้นที่โจมตีโดยโดยจริงหรือบางคนอาจทำแค่ยอดวิวหรือบางคนทำเอาแค่กระแสยอดวิวตัวเองมันก็มีครับพี่น้องมันมีหลายแบบนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับหนึ่งถึงบอกว่า นะครับ ต่อไปเนี่ยยูทูบเบอร์เราเนี่ย ก็อาจจะแบบว่า ความเชื่อเนื้อเชื่อใจนะครับผมมันก็สิน้อยลงนะครับผมนะเป็นหยังนะครับยอดเป็นสาเหตุนะครับหลักๆนะครับพี่น้องกับกับก็เห็นนะครับเนาะอ่าจนจนเอาตรงๆนะณตอนนี้เนี่ย หนึ่งก็เห็นทางอ่าพี่ๆ อ่า เอฟ ซี ไทยหรือว่าพี่น้องชาวไทยเนี่ยอ่าบางบางคนนะที่มี YouTube ก็ออกมาพูดนะครับทำนองว่า อ่า YouTube ลาวอ่าประมาณว่าปลาตัวเดียวมันจะเน่าหมดคลอง ก็ทำนองประมาณแบบว่าเราไม่รักกัน เฮาบ่ฮักกันนะนะพี่น้องเข้าใจบ่อ่าคนเราด้วยกันไม่รักไม่รักกันเนี่ยมันมันก็ยากนะครับและได้ถามถึงว่าจะมี เอฟ ซี ไทยมาคอมเมนต์บอกว่าขณะคนเราด้วยกันยังไม่รักกันเลยแล้วนับภาษาอะไรเขาจะมาจริงใจกับเรา นั่นมันทำให้ทำทำให้เรามาคิดได้เด้พี่น้อง มัน ทำให้เรามาคิดว่าเออเขาก็พูดถูก ขนาดคนบ้านเราเองยังไม่รักกันและนับภาษาอะไร เราจะมีความจริงใจต่อกับ กับคำพูดที่เราบอกว่าเรารักประเทศไทยคำพูดบอกเรารักคนไทยเนี่ย นั่นแหละสาเหตุที่ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยนะครับพี่น้อง จะมองเข้าไปมุมนั้นนะครับผมนะครับ แน่นอนแหละครับผมเขาต้องมองแน่ๆนะครับแต่อยากบอกว่าแน่นอนแหละคนเราหลายพ่อพันแม่ครับพี่น้องใจฮักกันทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ขนาดพ่อแม่เดียวกันก็ยังเถียงกันมันเรื่องปกติแต่มุมมองของ เอฟ ซี เนี่ยในเมื่อเราทำวิดีโอออกไปแน่นอนนะครับผมคนไม่ได้เห็นเพียงคนสองคนคนเห็นทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกนะครับผมบ่ได้เพียงแต่ประเทศไทยครับพี่น้องทั่วโลกเห็นวิดีโอเฮานะครับผมนะครับ บ่ว่าแต่อยู่ไกลๆแต่ก็ยอดนิยมนะครับส่วนหลายคือยอดนิยมส่วนหลายก็เป็นไทยแล้วก็อเมริกา อ่าหรือว่าอ่าคือของบ่นึงมีอ่ามีอเมริกามีไทยมีลาวอยู่เวียงจันทน์มีอยู่สวรรค์อ่าไทยเนี่ยก็คนส่วนหลายก็ต่างจังหวัดแน่อยู่กรุงเทพแน่นะครับพี่น้องอ่ายุโรปก็ด้วยครับอเมริกา นะครับแคนาดาก็มีนะครับผมการที่เบิ่งแต่ว่ามันก็ บ่หลายมันเพียงแต่ หนึ่งถึงสอง สองเปอร์เซ็นต์ อ่าคนต่างประเทศเบิ่งนะครับพี่น้องมันก็บ่หลายคือพี่น้องชาวไทยนะครับฉะนั้นแล้วคือบ่หนึ่งได้บอกนะครับว่า อ่าหนึ่งได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปวิดีโอของพี่น้องชาวไทยที่ทำออกมาเกี่ยวกับอ่าการบอกว่าอ่าถ้าคนเราเราไม่รักกันนะครับมันก็จะทำให้มันเสียเขาเรียกว่าเสียชื่อเสียงเสียเสื่อมเสีย ในการที่เราทำ YouTube หากินอะไรเงี้ยความความเชื่อเนื้อเชื่อใจ อ่า เอฟ ซี อ่าแน่นอนนะครับผมเนาะในเมื่อถ้าถ้าถ้าเอาจริงๆได้พี่น้องแน่นอนแหละ อันไหนอันไหนผิดอันไหนถูก เอฟ ซี เพิ่นก็ตัดสินใจ ได้นะครับผมแต่ว่าคนที่รู้ที่สุดก็คือคนที่ทำนะครับการกระทำที่มันไม่ดีอ่าอันนั้นเขาก็ต้องรู้ตัวนะครับผมเนาะแต่ถามว่า เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี เขาดูนะเขาก็เขาถามว่าเขาจะรู้ซ้ำว่าคนที่พฤติกรรมที่เฮ็ดบ่เขาก็บ่รู้หรอกครับพี่น้องนะครับผมบางทีเหมือนหนึ่งบอกว่าหน้าจอเนี่ยอาจจะพูดหวานพูดดีพูดเพราะนะครับแต่หลังจออาจจะด่าเละเทะเราก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละครับผมทุกคนนะครับทุกคนนะครับผมนะครับนะครับการทำ YouTube เนี่ยนะครับหนึ่งอยากบอกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงของหนึ่งที่ทำ YouTube นะครับหลายคนนะครับที่ ก็คือ ต้องการยอดวิวนะครับพี่น้องนะครับแน่นอนแหละครับผมนะครับเพื่อนฝูงที่หนึ่งอยู่ลาวอย่างที่เฮ็ดก็ต้องการยอดวิวละพี่น้องบ่มีไผเฮ็ด YouTube บ่ต้องการยอดวิวนะครับสิมาบอกว่าอันเฮ็ด YouTube เฮ็ดซื่อๆก็บ่ได้บ่หนึ่งเนี่ยก็เว้าจากจากจากใจเลยนะครับหนึ่งทำก็หนึ่งก็ต้องการยอดวิว นะครับแต่หนึ่งมีความจริงใจกับการซื่อสัตย์กับการทำ YouTube นะครับแต่หนึ่งต้องการยอดวิวจากจากคนดู แต่หนึ่งก็ซื่อซื่อสัตย์จากการทำ YouTube ก็คือซื่อสัตย์จากจากการที่เราทำลงไปเนี่ยเราพูดสิ่งไหนเนี่ยสิ่งนั้นกับสิ่งที่เราพูดมันตรงกับใจเรานะครับไม่ดีหนึ่งก็บอกว่าไม่ดี ดีหนึ่งก็บอกว่าดีนะครับถูกไหมครับณตอนนั้นที่ผ่านมากระแสที่หนึ่งเคยทำนะครับก็มีการกระแสพูดเกี่ยวกับประเทศตัวเองแน่นอนแหละครับผมสิ่งไหนไม่ดีหนึ่งก็พูดนะครับไม่ไม่มีคำว่าอาพักหลังทำไมไม่พูดอ้าวมันก็เป็นช่วงเป็นช่วงอันไหนที่มันมีกระแสเราก็ดึงขึ้นมาในช่องเรานะครับมันไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าอันไหนที่จะพูดไปสุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปสุ่มไปหมดมันก็พูดบ่ได้นะครับพี่น้องแต่เราจะพูดในในการที่แบบว่า อันไหนที่โอเคละอ่าในช่วงนี้เหตุการณ์เนี้ย อ่าถ้า เอฟ ซี ถามมาเราก็พูดให้ ถ้าไม่ถามเราก็ไม่ได้พูดนะครับผมเหมือนอ่าเกี่ยวกับประเทศชาติบ้านเมืองของบ้านหนึ่งแน่นอนบางอย่างมันพูดได้บางอย่างมันพูดไม่ได้บางคนทุกคนบอกเชียร์โอ้พูดเลยด่าเลยนายกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับพี่น้องนะครับมันจะไม่ใช่ว่าจะไปด่าเขาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนายกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปด่าเขาเพราะเขาก็เขาขึ้นมาเป็นนายกแน่นอนแหละครับเนาะ อ่าเขาบริหารประเทศบ้านเมืองแต่จะให้เขาบริหารทุกทุกองค์กรมันบริหารบ่ได้นะครับผมเพราะมันต้องอยู่ที่แต่ละจังหวัดเขาจะทำกันอย่างไรนะครับต้องเสนอขึ้นไปหารัฐมนตรีนะครับแน่นอนอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่นั่นแหละฮะอยู่ในในบ้านอยู่ในเมืองแหละพี่น้องอยู่ที่ว่าเขาจะเสนอรัฐมนตรีไปแบบใดนะครับจะแก้ไขปัญหาแบบใดนะครับพี่น้องนั่นแหละครับปัญหานะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นมาเป็นเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นก็คือควบคุมแต่เขาไม่สามารถดูแล ได้หมดทุกคนนะครับผม นะครับแต่คนที่ดูแลได้มันก็ต้องเป็นขั้นตอนต้องส่งหนังสือขึ้นไป ให้รัฐมนตรีมาแก้ไขหรือยังสิมันก็ต้องส่งไปตามขั้นตอนครับพี่น้องถือว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีมีการขั้นตอนแก้ไขเขาเรียกว่า ขั้นตอน ขั้นตอนการการบริหารขั้นตอนการการเบิ้งอาศัยพี่น้องการเหตุการสร้างเลยนะพี่น้องเนาะก็ง่ายๆกันนะครับมันมีขั้นตอนของมันอยู่ครับพี่น้อง ครับแน่นอนแหละครับคือช่วงหนึ่งกระแสบ้านเมืองมันหนึ่งก็ว่ามาเบิดครับพี่น้องนะครับแต่พูดไม่ใช่ว่าพูดไม่จริงใจต่อการการพูดนะหนึ่งจริงใจต่อคำพูดตัวเองนะครับจริงใจต่อคำพูดตัวเองแบบใดจริงใจ เวลาด่าหนึ่งก็ด่าด่าจากใจครับไม่ได้ด่าแค่ปากไม่ได้ด่าเพื่อเพื่อเพื่อยอดวิวอย่างเดียวแต่ด่าจากใจพูดจากใจนะครับ มันไม่ได้แค่แบบพูดแค่ต้องการยอดวิวอย่างเดียวนะ วิวก็อยากได้ แต่พูดก็พูดจากใจสิ่งนั้นไม่ถูกก็พูดออกจากใจ ประมาณนั้นครับพี่น้อง นะครับนี่แหละครับผมการทำ YouTube นะครับเหมือนหนึ่งบอกนะครับเพราะการเสื่อในเสื่อใจแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับการเชื่อในเสื่อใจมันก็จะน้อยลงตามตามวันเวลาของมันนะครับพี่น้องเนาะทุกวันนี้มันก็เหมือน คือบ่าวหนึ่งบอกวุ่นๆครับพี่น้องเนาะ แต่ย้อนย้อนไปช่วงบ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งทำ YouTube แรกๆช่วงหกปีก่อนเนี่ยนะ ความวุ่นวายกับการทำ YouTube มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่า มันไม่ค่อยเยอะแหละครับผมว่าส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งจะไปชอบดู YouTube ทางฝั่งลาวที่เขาทำธรรมชาติอะไรเงี้ยชอบดูแล้วก็บ่าวหนึ่งที่ฝั่งไทยก็ส่วนมากก็จะไปรีวิวถนนหนทางไปรีวิวสะพานลอยบ้าง ไปถ่ายก็ไปถ่ายแต่ไม่ได้อวยนะครับไม่มันตอนนั้นคือการทำ YouTube เนี่ย คือเรามาถ่ายให้เห็นว่า อยากให้บ้านคนบ้านตัวเองได้เห็นที่คนที่เขาไม่ได้มาหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้เข้ามากรุงเทพอยากให้เห็นว่าเนี่ยคือกรุงเทพนะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับผมก็จะไม่ไม่ได้มีการจะเปรียบเทียบว่า เนี่ยกรุงเทพเห็นไหมมันพัฒนาแบบนี้ลาวเป็นแบบนั้นมันก็ยุคในยุคนั้นก็ก็จะไม่วุ่นวายเท่าเท่ายุคนี้อะไรเงี้ยนะครับยุคนั้นก็คือเป็นยุคที่ทำ YouTube แบบสบายมากนะครับ ยอดวิวก็ปังนะครับผมยอดวิวปังนะสมัยนั้นนะ นะผมก็ถือถือว่าดีถือว่าดีนะครับยุคยุคนั้นก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่าวหนึ่งนะสี่ห้าคนก็ทำทำนี่แหละครับผมก็จะทำแบบแบบรีวิวถนนหนทางแบบนั่งรถเมล์อะไรเงี้ยไปรีวิวอะไรเงี้ย ยุคนั้นช่วงหนึ่งตัวกล้อง GoPro นะทุกคนกล้อง GoPro สมัยนั้น GoPro เจ็ด GoPro แปดเนี่ย ก็แพงด้วยครับพี่น้องหนึ่งกระซื้อ GoPro สมัยนั้นนะ หกปีก่อนหกนี่ก็อยากแบบว่า คือมีความฝันอยากมีช่องของตัวเองอยากอยากทำสื่อของตัวเองอะไรเงี้ย ก็มีการหนึ่งทำคลิปเกี่ยวกับการ แรงงานอยู่ในอยู่ในไทยแรงงานเราอยู่ในไทยวิธีทำ เอ็ม โอ ยู วิธีเป็นแรงงานตัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นสมัยนั้นก็จะเป็นชอบทำคลิปสไตล์เนี่ยก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นรีวิวถนนหนทางรีวิวแท็กซี่เอ้ยอะไรเงี้ย อ่าจะพูดว่าอันนี้แท็กซี่แล้วก็จะจะพูดอ่า อ่าเขาเรียกว่า ชีวิตดำรงชีวิตของตัวเองเนี่ยเคยเจออะไรบ้างในประเทศไทยอะไรเงี้ยอ่าเคยพูดคำพูดไทยตกลาวบ้างไหมอะไรเงี้ยก็จะเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ให้พี่น้องให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังเพราะสมัยนั้นเนี่ย YouTube ไทยก็ยังยังไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าตอนนั้นการเล่นอ่าครีเอเตอร์ทาง Facebook ก็ยังไม่ค่อยยังไม่มีนะครับผมฉะนั้นก็ ยุคนั้นก็ถือว่ายุคที่ทำ YouTube แบบแบบสะดวกสบายมากนะครับก็ไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนณปัจจุบันนะครับก็ถือว่า ยุคนั้นโอ้บ่าวหนึ่งกับน้องมี พ่อพ่อแม่แม่ นะครับเขามาให้กำลังใจหลายพี่น้องเพราะว่าสมัยนั้นมันก็เป็นสมัยเขาย้อนมาแล้วมันก็ถือว่าโดนนะครับพี่น้องนะครับยุคนั้นเนาะ นะครับเอาโอเคครับพี่น้องแต่ยุคปัจจุบันนี่ก็เอาก็ช่วยกันเชียร์กันแล้วล่ะครับพี่น้องเนาะบ่ได้มี YouTube กับต่างคนต่างเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทุกคนนะครับทำ YouTube ก็อยากได้ยอดวิวนะครับไม่ต้องไปพูดใส่กันว่า ไม่ต้องพูดใส่กันว่า เอ่อทำพ่อเพื่ออะไรทุกคนแหละครับ ทำอยากได้ยอดวิวหนึ่งเนี่ยพูดจากใจเลยอยากได้ยอดวิวนะครับทางจะได้ยอดวิวแต่ความจริงใจหนึ่งก็มีกับการทำ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีนะครับผมฉะนั้นก็โอเคครับ